Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โบว์-เมลดา ความน่ารักเป็นเหตุขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ NT โทรคมนาคมแห่งชาติ ตัวแทนความสนุกสดใสเข้าถึงง่าย พร้อมเชื่อมต่อเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องสนุกในทุกเจน เรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานตั้งแต่เริ่มงาน เมื่อพิธีกรอารมณ์ดีอย่างดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิ์สมพรปรากฏตัวในงาน NT LAUNCHING Event สองพันยี่สิบหก จัดโดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด มหาชน หรือ NT พร้อมเปิดตัวนักแสดงสาวสุดฮอต โบว์-เมลดา สุศรี ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณเซ็นทรัลคอร์ทศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยงานนี้นายเสกสรรมิตรเกษมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานธุรกิจลูกค้าและการตลาดบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด มหาชน หรือ NT เผยถึงการเลือกโบว์-เมลดาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว NT และเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ว่าในปีนี้ทาง NT อยากสะท้อนความเป็นกันเองสดใสและเข้าถึงง่ายเพื่อให้แบรนด์ NT ใกล้ชิดกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่เชิญคุณโบว์-เมลดาในครั้งนี้เพราะคุณโบเป็นตัวแทนของความสนุก มีความสดใสและเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้ดิจิทัลในชีวิตจริง มีความเป็นธรรมชาติและเข้าถึงกลุ่มคนในทุกเจเนอเรชันได้ง่าย ซึ่งสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของ NT ที่ต้องการอยู่เคียงข้างผู้คนในทุกช่วงเวลาของชีวิตในปัจจุบันด้วย นายเสกสรรกล่าว ด้าน โบว์-เมลดา สุศรี พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมเป็นครอบครัวกับ เอ็น ที ว่า โบรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์ของ เอ็น ที โบรู้สึกว่า เอ็น ที อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่รอบตัวเรา พอได้มาทำงานก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ที่ดี ยิ่งตอนถ่ายภาพยนตร์โฆษณาพี่ๆทีมงานดูแลโบอบอุ่นมากเลยทำให้การถ่ายทำวันนั้นสนุกมาก ภาพยนตร์โฆษณาเลยออกมาอย่างที่พี่ๆเห็นเลย และที่สำคัญ เอ็น ที เป็นแบรนด์ที่ให้โบได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด วันนั้นโบมีอะไรก็ใส่ไปเต็มที่ เลยทำให้ทุกอย่างลงตัวไปหมดการทำงานแฮปปี้มากสำหรับแบรนด์ เอ็น ที เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตโบเลย เพราะในชีวิตประจำวันโบเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและการสื่อสารแทบทุกวัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตที่ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพักผ่อนหรือการติดต่อกับคนสำคัญไม่ว่าโบจะอยู่ที่ไหนการเชื่อมต่อเป็นเรื่องสำคัญมาก เอ็น ที เลยเป็นแบรนด์ที่เข้ากับชีวิตและไลฟ์สไตล์ของโบ เพราะทำให้ทุกโมเมนต์ของโบสนุกต่อเนื่องไม่สะดุดเลย จึงตอบโจทย์มากและอยากให้ เอ็น ที เข้าไปสร้างสีสันให้กับไลฟ์สไตล์ของทุกๆคนในทุกๆพื้นที่และที่สำคัญเลยคือใช้งานง่ายค่ะ สาวโบว์-เมลดากล่าวทิ้งท้าย นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ และกิจกรรม fan moment ที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับพรีเซนเตอร์แบบ Exclusive เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักกับ เอ็น ที ในมุมที่อบอุ่นเป็นมิตรและเข้าถึงได้จริงตอกย้ำแนวคิด เชื่อมต่อทุกโอกาสให้ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมเชื่อมต่อทุกความสุขทุกความบันเทิงและทุกช่วงเวลาของชีวิตไปพร้อมกัน สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที พี แอล ซี ดอท คอมพานี ดอท ที เอช หรือ Contact Center โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที เอ็น ที เอ็กซ์ โบเมลดาเชื่อมต่อทุกโอกาสให้ยิ่งใหญ่ Enjoy Moment
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดาราชื่อดังที่สุดเป็นพรีเซนเตอร์ เอ็น ที
เหมือนประชดประชัน
อุ้ยแสงมาเลยพูดปุ๊บเป็นดาราชื่อดังแสงมาเลยยังไงบ้าง
ก็นั่นแหละค่ะเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ เอ็น ที Broadband ค่ะ ก็เป็นเครือข่ายนะคะ คมนาคมแห่งชาติที่พร้อมเชื่อมโยงทุกโอกาสให้ทุกคนค่ะ ก็คือจากที่โบได้ดูแบบพวกโปรโมชั่นต่างๆ ค่อนข้างคุ้มเลย ก็เลยถามผู้บริหารว่าเอ่อท่านได้อะไรจากตรงนี้ เพราะว่า คือหนึ่งปีอย่างเงี้ยรายปีอย่างเงี้ยสองพันกว่าบาทอย่างเงี้ยเป็นรายปีนะพี่ปกติเรารายเดือนก็หนักแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือคุ้มมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองมาศึกษากันดูค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเขามีเป็นแบบว่า pop-up ให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยค่ะ
แล้วก็เน็ตเร็วด้วยใช่ไหมคะพี่โบคะ
ใช่ค่ะ มีหนึ่งพันต่อหกร้อยเขาเรียกว่าเมกะเมกะบิต
เอ็ม บี
เมกะบิตเซอร์เหรอคะ M เมกะค่ะพี่
อืมที่จริงมันสะดวกสบายมาตอนที่เราอยู่ต่างประเทศเราต้องใช้ติดต่อสื่อสาร
ก็คือเขาเขาเรียกว่าไม่ติดขัดละกันค่ะ สามารถเชื่อมต่อคือเชื่อมโยงได้ทุกที่ทั่วโลกเลย
อืมไม่กระตุก ไม่กระตุ
ไม่กระตุกอยู่แล้ว เน็ตเราดี เน็ตเราแรง
จะเรียนออนไลน์อะไรที่ไหนก็ได้เลย
ใช่ใช่เรียนอะไรที่ไหนก็ได้เลยก็คือครบครันครบเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
อืมอย่างในตัวโฆษณาเป็นไงบ้างเราดูสวยเพราะมีตั้งหลายเวอร์ชัน
ค่ะมีสามเวอร์ชันให้รับชมค่ะ วันนี้ผู้กำกับก็มาด้วยนะคะ ก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ก็ได้มาร่วมงานกัน ก็เขาได้ตีความของคำว่า เอ็น ที กับโบเมลดารวมกันได้ออกมาแบบว่าดีมากๆเลย
อืมให้ฝาก เอ็น ที พรีเซนเตอร์คนสวยดังทั่วประเทศ
ได้
นุ้ยพูด
อันนี้ประชดปะ
นุ้ยพูดนุ้ยพูด
ก็พี่หนุ่ยแกล้งไง
เราดังจริงอ้าว
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละค่ะฝาก เอ็น ที ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นเอ่อเครือข่ายล่าสุดที่อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้กันค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นเอยหรือว่าแพ็กเกจเอยคุ้มมากๆเลยครับ
อืม
มา
อ่ะปีนี้มีอะไรบ้างผลงานที่เราจะได้เห็นโบว์-เมลดา
เอ่อเดี๋ยวจะมีเรื่อง Overacting ค่ะใน Netflix ค่ะ
อ่า
ใช่ แล้วก็จะมีเอ่อภาพยนตร์เรื่องสมิงเขาขวางค่ะ เล่นกับคุณณเดชน์ คุกิมิยะนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีซีรีส์ค่ะ แล้วก็มีภาพเอ่อละครค่ะ
แสดงว่าปีนี้ก็ได้เห็นหน้าพี่โบทั้งปีเลย
ประมาณ ปีนี้ก็จะได้เห็นอยู่บ้างค่ะ เห็นไม่หายไปไหน แล้วก็จะมีปีหน้าด้วยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะเริ่มถ่าย
แป๊บนึงปีนี้ ปีนี้ไม่หมดปีหน้ามีแล้วเหรอ
เพราะว่า
เดือนที่สอง
ล่วงหน้าแล้ว
เดือนที่สอง
ไม่ เพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่เริ่มถ่ายในปีนี้ใช่ไหม ถ้าเริ่มถ่ายปีนี้มันจะได้ on ปีหน้า
เห็นว่ามีผลงานคู่กับพี่อเล็กด้วยปีนี้ละคร
หรอคะ
ใช่
ใครบอก
เขาถามมาไงเขาถามเธอว่ามีไหม
ใคร อ๋อมีไหม ยังยังไม่ทราบค่ะ เป็นเอ่อความลับ
เขาบอกว่าเขาบอกมาแล้วว่าเป็นของพี่อ้อมที่เล่นคู่กัน
หรอ จะเล่นหรือเปล่า อ่าต้องมาดูเรื่องเวลาอีกทีหนึ่งค่ะอย่าเพิ่งฟันธง
เออ อ่ะแต่ถ้าคู่กับพี่อเล็กเป็นยังไงบ้างสมมติที่ต้องคู่กัน
ถ้าสมมติได้พบก็ดีค่ะ ดีดีใจเลย เพราะว่าอยากจะได้เจอกันทุกวัน
เขินมากเล่นด้วยกันน่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเราเราผ่านการเล่นด้วยกันมาแล้วหนึ่งอย่างคือ เอ็ม วี เนาะมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยก็ก็น่าจะโอเคแหละเรื่องพี่เล็กเขาเก่ง
อืม อืม
เราก็ต้องศึกษาจากเขา
กังวลไหมเข้าฉากไหนจะทำรู้สึกแบบว่ามันมันมัน
เข้าฉากเกลียดกันนะสิพี่จะทำลงหรอ
เพราะอะไรอ่ะเราถึงทำไม่ลงขนาดเนี้ย
สงสารเขาเขาน่ารักเกินกว่าจะเกลียด
เอ้ยเออใครจะถามถามต่อ
เกินคำว่าข้างร้านเนี้ย
จริง
เออ
ปิดบ้า
หลง
จริงจริงจริงสมมติถ้า
ปิดบ้าเลย
มัน
สมมติตอนนี้บทมันยังไม่ออกมาแต่สมมติถ้าต้องเล่นกันจริงๆเราอยากเล่นบทไหนกับอเล็ก
โอ้โห จริงๆ จริงๆ ถ้าอยากเล่นจริงอยากเล่น comedy กับนางเพราะว่า sense ตลกของเรามันค่อนข้างเข้ากัน ใช่มันลงตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเป็นไปได้ก็ดราม่าเหรอคะ
love scene
เออ love scene love scene เหรอ แล้วก็คอยตามเออ love scene อ่ะ love scene ไม่รู้ได้หรือเปล่าใครเขามา love scene กัน
เออ
อย่างบทตลกนี่คือในชีวิตประจำวันมันตลกไม่พอเหรอ
อืมมันไม่พอ
มันไม่มีคอนเทนต์ทุกวันนี้คอนเทนต์ไม่พอ
คอนเทนต์เราไม่ได้สร้างด้วยบางทีมันมา
เออ
เออ
หา
เอออะไรอย่างเมื่อกี้เขาถาม love scene มันกังวลไหมถ้าต้องเล่นด้วยกันจริง
ไม่ไม่กังวลเพราะสุดท้ายถ้าเราเข้า character มันก็คือ character แหละ
เออ
ใครจะเอาตัวจริงมาเล่นวะ
เออ ก็คือเราแยกแยะใช่ไหมระหว่างงานกับ character จริง
แยกแยะแยกแยะ ใช่ใช่พอพอถึงเวลาทำงานคู่เหมือนตอนถ่ายเอ่อ เอ่อแบรนด์ Cartier อย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือ
อืมอืมอืม
character หนึ่ง
อืม
เออมันก็เลยดูรู้สึกว่าอ่าถ้าทำถ้าทำงานด้วยกันก็น่าจะไม่ยาก
อืมไม่กังวลตรงนี้
ไม่กังวล
แล้วพี่อเล็กกังวลไหมที่ต้องต้องร่วมงานกันใน part ของละคร
เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากังวลหรือเขาหนักใจ หา
เราแล้ว
ซึ่งจะซึ่งเราอาจจะได้เห็นปลายปีนี้
ไม่รู้ค่ะต้องมาเช็คคิวกันอีกทีเออรบกวนฝากเช็คคิวด้วยนะคะ
ฝากเช็คคิวไว้ด้วยเออ
ใช
เราไม่ว่างหรือเขาไม่ว่าง
่ อะไรล่ะคะ
รอคิวใคร
โอ้พี่เล็กก็ถ่ายภาพยนตร์อยู่
อ่ะคำสารภาพจากหมอผีก่อ่น
ใช คำสารภาพโบก็ เยอะอยู่เหมือนกันหา
โบต้องถ่ายกับพี่ณเดชน์ก่อน
ใช่ใช่ก็เข้าป่ากันเลย
เออ
ต้องไปต่างจังหวัดด้วยก็น่าจะแบบ ยากแต่ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะเล่นเล่นกับพี่เล็กหรือว่าได้เล่นกับใคร
อืมแต่ถ้าเล่นกับพี่เล็กก็
ยินดี
เออ
Welcome
ไม่ได้ติดขัดอะไรเนาะเรื่องแบบ
โอ้ยทำขนาดนี้ติดอะไรล่ะ
เขาเป็นคนไม่อิน
พี่ ใครจะไปกล้าพูดว่าติดล่ะ
อ่ะ
เออเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเอา
ไม่ติดขัดแต่ติดแฟน
ติดแฟนค่ะ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างกับลุคใหม่ของเขาแบบ
อ๋อแบบ
หมอผีที่ต้องเออ skinhead
อ่า
ก้าวใจแค่ไหน
หลงเพลงอะเนาะไม่หลงเพลง
อะไรนะ ชมทำไม
เขารู้ไหมว่าลุคนั้นมันกลายเป็นไวรัลให้ให้เขามากเลยนะ
เออ
ดีแล้วค่ะอย่างน้อยเปลี่ยนลุคออกมาแล้วคน happy ชอบในสิ่งที่เขาทำก็ดีใจ
แล้วสำหรับเรารู้สึกไงกับทรง skinhead เพราะเราไม่ค่อยได้เห็นพี่เล็กทรงนี้
ก็เท่ดีนะเป็นอะไรใหม่ๆแบบบางช่วงแรกๆจะไม่ชินเวลาเขาไปอยู่ใกล้ๆจะแบบใครวะ อ๋อพี่เล็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเราจะเห็นเงามีผมมีอะไรไงแบบ
สิงโตอ่ะ
ผมบล็อกเลยอะ
บอกบอกเลยมีไปคำบ้างไหม
แล้วคือตั้งแต่ลุคเขาเปลี่ยน
มีไปแกล้งคำไหม
ค่ะมีมีบ้างอะไรนะคะ
แล้วคือตั้งแต่ลุคเขาเปลี่ยนเขาก็ไม่พาเราไปกินอะไรเลยเหรอ
ทำหมายหมายถึงว่าอะไร
เหมือนเราผอมลง
อ๋อขอบคุณค่ะก็ดูแลตัวเองกันทั้งคู่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็มีเอ่อสินคงสินค้าเข้าบ้าง
อ๋อ
ที่เป็นแบบตัวช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ไม่ใช่เขาแบบไม่พาไปกินเนาะจน
พาค่ะพาไป
<laughs>
แต่ว่าอาหารที่เขาทานก็จะแบบว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นเพราะว่าพี่เล็กเองก็ต้องผอมด้วยเพราะภาพยนตร์ที่เขาเล่นต้องแบบ เป็นคนไม่มั่นใจเป็นคนแบบกินอาหารไม่ได้แพ้อาหารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขา ไม่แพ้ไงเขาชนะตลอด
ไม่แต่เราก็ลงไปเยอะด้วยเหมือนกัน
เออลงไป
ก็ลงประมาณหนึ่งค่ะให้ให้สุขภาพดีขึ้น ก็มีคนเขาชอบถามไงว่าถ้าโบผอมจะเป็นยังไง
เออ
เออทำให้ดูแล้วเนาะ
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
ทำให้ดูแล้วนะคะ
เออ
ชำเน็ตเลย เออแต่ชอบจะมาทรงนี้สำหรับเรากับพี่อเล็กหัวเหออะไรอย่างเงี้ย
ชอบหมดที่เป็นเขา
โอ้
มันใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วยเนาะ
ใช
เออ่
รักหมดที่เป็นเขา
แล้ววันทายนี้ถามเลยเป็นยังไงบ้างเต็มตัวแค่ไหน
ทำง รับงานก่อน แล้วก็อาจจะมีกินข้าวกันนิดหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
สีลงสีเล็บเปลี่ยนเตรียมเปลี่ยนไหมหรือยังไง
ก็เหมือนจะสวยอยู่นะสีเล็บ
อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยน
อ่า
นะเอออีกหลายปีเลยล่ะ
อายุยี่สิบ
เออ
อุ้ย
โบรู้สึกไงบ้างแบบว่าพอวาเลนไทน์ทีไรมันก็จะมีความเป็น เอ็ม วี พี สำหรับคู่เรา
หรอ
เพราะคนจะจับตามองว่าดอกไม้กี่พันอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เยอะมากเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างแย่
อะไรนะ
เศรษฐกิจค่อนข้างย่ำแย่ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเออ request อะไรเยอะก็แล้วแต่พี่เขาว่าจะให้อะไร
เออ เขา
แค่อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วพี่
เขากังวลหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเอาอะไรมาเดี๋ยวโบเดาได้หมด
เออ
ปีนี้ไม่เอาอะไรก็ได้เก็บตังค์ซื้อแหวนไว้ในอนาคตก็ได้
เออ
เราเรียกเขาแพงหรือเปล่าล่ะ
ไม่แพงนะ request ไปแล้ว
เออเหรอ request เลยเหรอยังไง
ถ้าจะแต่งกับโบเมลดาต้องเท่านี้เท่านี้
กี่หลัก
กี่ยังไงทำไมทำไมมันต้อง request ยังไงมันสเปคของเราอะแหวนอะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่หนูพูดไปเรื่อย
ไอ้
ฮะ
ต้องเม็ดขนาดไหน เออต้องแบบเม็ดใหญ่
ก็ถ้าอยากให้ผู้ชายเขาเดินเข้ามาถามว่าโบมีแฟนหรือยังอ่ะก็ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าขนาดต้องเท่าไหร่
อ่า
ถ้าเล็กมากเขาก็ต้องดูใกล้ๆถ้า
อ๋อ
ก็
ใหญ่หน่อยเขาก็ต้องอ๋อโอเคมีแฟน
อ๋อเห็นไกลๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ก็คือให้เขาสะดุดตาไปเลย
เออแต่ถ้าแสบตาต้องใส่แว่นอย่างนี้เหรอ
ใช่แบบอ๋อ เม็ดใหญ่มากเลย
เอออะไรอย่างตอนที่ไปถ่ายแบบด้วยกันมีการลองให้เขาดูไหมว่าพี่เล็กครับโบไซส์
ไซส์นี้
อ๋อรู้กันอยู่แล้วค่ะเรื่องไซส์แหวนเพราะว่าเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่ทั้งคู่ก็จะรู้กันอยู่แล้ว
อ๋อใช่เออ อืมอันนี้คือขอเป็นเพชรใช่ไหม
เป็นเพชรก็ได้พลอยก็ได้ค่ะใช่ชอบชอบอยู่แล้วที่เป็นเครื่องประดับ
เออแต่เขารู้ใจเราใช่ไหม
รู้เพราะเราส่งให้เขาดูตลอด
จิ้มเลยจิ้มเลยเลือก
เราก็แบบอุ้ยแบบนี้สวยนะพี่อะไรเงี้ยเออน่าสนใจ
แค่ผ่า
อ่ะ
เออเป็นแบบโปรยเป็นการโปรยทาน
อ่ะแล้วพี่ไงหน้าพี่ก็ตอบมาแบบว่า พี่เขาอ่านแล้วยังไงต่อ
พี่เขาก็อ่านแล้วไม่ตอบบ้างก็มี
หันแล้วไม่
โดนตัดเน็ตคือไม่ได้ใช้ เอ็น ที
ใช่ไม่ยอมใช้ เอ็น ที ไงเน็ตกระตุกแต่ความรักไม่สะดุดนะคะ
แต่เราก็ไม่ท้อส่งตลอดนะ
เราก็ส่งตลอดเราชอบแต่บางทีก็ไม่ได้ส่งอะไรเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราเห็นแล้วเออมันสวยดีที่ถ้าพี่ชอบแบบนี้ไหม
อืม
มีทั้งแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาน่าจะตรงกับเราหรือเปล่าก็ส่งส่งไป
เออ
บอกประกบไปก่อนเผื่อจะเข้ารอบบ้าง
ใช่เผื่อจะมีแบบเออเป็นผีวงนี้สวยอะไรบ้าง
อ่ะ
เอ้ย
อ่าจำไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่วาเลนไทน์นี้คือล็อกคิวเรียบร้อยแล้ว
ล็อกไว้ค่ะช่วงเย็นช่วงเย็นเจอกันเพราะจริงๆทำงานด้วยกันก่อนอุ้ย
นี่
ความลับแตกปะเนี่ย
ละครไทยมากสิ่งที่หัว
หัว
ดู
ละครไทยมาก
ดูไม่รู้เลย
เออแล้วทำงานเสร็จแล้วก็คือไปกินข้าวกันต่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเข้ากันต่อค่ะก็ให้เขาหน่อยให้วันเขาหน่อยเพราะไม่ค่อยได้เจอกัน
โอ้ยทำไมล่ะช่วงนี้เขาไปไหน
ต่างจังหวัดทั้งคู่ด้วยค่ะ
อืม
ของหนูก็แบบไปนู่นกันของเขาก็จะแบบสมุทรปราการอะไรเงี้ยแบบนครนายกอะไร ก็ต้องค้างไม่เจอ
อืมคิดถึงเนอะ
คิดถึงนะแป้ง
บ้า แม่เสียงไม่หัว
จ๋า
อ่ะ
อะไรนะ
อ่ะที่ขออีกอันหนึ่ง
อ่ะ story ดำ story ดำ
story ดำมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มองหน้าไม่อยากอะไรนะมองหน้าแล้วไม่พอใจแล้วก็วงมาเลยสิ
อันไหนนะคะ เนี่ยเห็นปะ ไม่ติดตามเราจริงไม่ติดตามเราจริง
เออ
เศร้าอ่ะ
จะร้องไห้เหรอเดี๋ยวพี่กดก่อน
สิบเจ็ดนี้รู้แน่
อืม
เพราะเขาบอกมา สิบเจ็ดนี้นะคะรู้แน่ว่าทำไมโบถึงต้อง
โฆษณา
ขึ้นจอดำ
อ๋อใช่สิพรีเซนเตอร์
เออ
ไม่มีให้ลุ้นอะไรเลย
โบช่วยตอบแบบดราม่าได้ไหม
อ๋อไม่
ตอบให้มันแบบมีอะไรน่าติดตามต่ออะไรอย่างเงี้ย
ตอบเหมือนว่าเราอยู่วงการมานานพอเห็นอย่างนี้คนต้องมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำ
เออ
story ดำ
เอาใหม่นะห้าสี่สามสองโพส story ยำอันนั้นมันคืออะไร
คือ มันมันมีมันมีอยู่อยู่สิ่งหนึ่งค่ะพี่ที่แบบเขาบอกว่าโบแบบไม่สวยโบมี มีตำหนิบนใบหน้าอะไรเงี้ยแบบมีคนอคติกับสิ่งที่หนูเป็นอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่ชอบตรงไหนก็เออก็มาวงเลยละกัน
อืม
ก็คือมันนอยเลยเนาะ
แบบ น้อยอ่ะ
เราต้องหยุดรับละครบ้างนะ
ขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันถ้าแบบเออทำให้เข้าใจผิดอะไรขอโทษละกันแต่ว่าสิบเจ็ดเจอแน่
อ๋อ เออโอเคค่ะ
กลัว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 
ขอถามอีกนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าเมื่อที่ผ่านมาแบบเหมือนดาราต่างออกใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงรูปเหมือนไม่เห็นรูปโบ
ค่ะ เอาเอาง่ายๆนะไม่ติดตามกันจริงแล้ว
เฮ้ย
ก็ลงอยู่แต่ไม่ได้ลงรูปตัวเองลงรูปลูกชาย
เออ
อ๋อ
เออลูกชายคนล่าสุดก็บอกว่าไปเลือกตั้งแล้วนะคะ
เออ
ทำไมจะไม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงคะพี่รอบนี้สนุกจะตาย
เออ ก็คือยืนยันว่าออกไปเนอะแค่ไม่ได้แบบเป็นรูปตัวเอง
ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วก็คือไปถามที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
คู่คู่หาคู่หา
คูหาได้เลยว่ายืนคุยกับป้าหนึ่งท่านนานมากเพราะแถวยาวมาก
เออ เออ
เออ
โลโปไปใช้สิทธิ์ตอนเช้า
มันตกมาตอนเช้ามันตก
ยังไม่ทันตกค่ะพอขึ้นรถก็คือตกเลยก็เลยแบบเฮ้ย คน มาเลือกตั้งทำไมฝนตกวะใครเป็นคนทำฝนอะไรหรือเปล่า
อ่า
เอ อ
เออเออ
ไม่มีไม่มีมันอาจจะเป็นแบบว่าความผิดพลาดเรื่องสภาพอากาศนิดหน่อยแต่ทุกคนก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน
เออในฐานะคนไทยก็ได้ทำหน้าที่ตัวเองจบแล้ว
ใช่ก็ happy แหละ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ที่สุดต้องการ